มาแล้วครับผมโทษทีผมมาทางลัด สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว้าวรถสวยมากรถสวยมาก
พี่เหมือนกัน
ตุ้ยตุ้ยขยับมาอีกหน่อยตุ้ย อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
คุณครับคุณ
คุณคุณ
ครับ
นี่เพื่อนเราได้เราได้ไอ้คันนี้มาเขาเข้ามาประมูลให้พี่แบบ สองหมื่นนะ น่าเอาวะ
อ๋อสองหมื่น
ใช่ใช่
ค่าไหนพี่
อาวันอ่ะฮะ
ค่าไหน
ขายสองสองหมื่น
ค่าไหนพี่ค่าไหน
นี่นี่นี่ R1 เนี่ย
สองหมื่นก็คุ้มแล้ว
โอเค เนี่ยผมผมผมได้แบบโอ้โห ผมว่าคุ้มมากคุ้มมากโอ้โหขออนุญาตรีวิวได้ปะ
ได้
ขอขอรีวิวหน่อยได้ปะ ได้ได้มาจากไหนนี่ตุ้ย ของนาย
ประมูลนะครับประมูล
ได้เหรอได้เท่าไหร่เท่าไหร่
ผมประมูลมาสามหมื่น
สามหมื่น เฮ้ยสามหมื่นก็โอเคนะเว้ย CBR พันตัวไหนวะ
ตัวสามพันสิบเจ็ด
โอ้ CBR พันสองพันสิบเจ็ด ได้แต่งอะไรยังยังไม่ได้แต่งเลยใช่ไหมเดิมๆแต่ของผมมีรอยนิดนึงของผมมีรอยนิดนึงเพื่อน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  ฮัลโหล
ครับ
ผมผมกำลังทำคลิป
ในช่องอะไรผมติดตาม
สายแอบสายแอบสายแอบ สายแอบสายแอบใน YouTube
โอเค เขียนเขียนเขียนไงพี่
ท่อนี้เราเปลี่ยนเปลี่ยนถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยมันจะประมาณเท่าไหร่วะ
ประมาณ สามสี่หมื่น
สามสามสี่หมื่นเหรอของของอะไรวะ
ราคา
ราคาโปรวิกสามหมื่นเฉพาะปลายอ่ะ
ใช่แล้ว ปลายแท้
เปลี่ยนเปลี่ยนออกเลยดีกว่าเนาะแบบนี้เนาะ อุ้ยเอสพันขอนี้ขออนุญาตรีวิวรถ รถสามหมื่นหน่อยเว้ยเฮ้ยสามหมื่นนะครับกับ CBR พันนะครับ เฮ้ยเอาเรื่องวะ นะครับ CBR พันคันนี้แล้วก็ วันนี้กับ S พัน HP4 หรือเปล่าหรือว่า S พันวะนั่นนะ อันนั้นเป็นเป็น HP เปล่าวะ HP หรือ S S พันใช่
เอช พี
HP เออ นึกว่าแต่งลายไหม
รู้เรื่องมอไซค์หมดเลยสุดยอดมาก
นี่มันนี่นะหว่านี่มัน ตุ้ย โอ้ขอคอมขอคอม S พันได้ไหมไอ้ HP ได้ไหมขอคอมหน่อยเพื่อน ลองคอมหน่อยได้ไหม
ขึ้นเลยพี่ขึ้นเลย
ว้า ถ้า <laughs> ได้ขึ้นปุ๊บนี่ก็คือกูกดสตาร์ทปุ๊บ <laughs> ทันทีแล้วกูไม่ไหวละ กูหิวว่ะ เปลี่ยนชิวหน้ามาใหม่เนี่ยซี โอ้โหชิวหน้าใหม่ชิวหน้าใหม่อันนี้แต่งมาแล้วนี่ว่า ขอลองฟังเสียงหน่อยนะเพื่อน โห เฮ้ยรอบตัดเอาเรื่องว่ะ เฮ้ย เปลี่ยนชิวหน้าใหม่นะครับ เปลี่ยนชิวหน้าใหม่ เอ๊ะสติกเกอร์อะไรเนี่ย ติดสติกเกอร์สายแอบด้วยมันจะได้แบบซิ่งได้ดังใจนะเพื่อน
ท่ออาคาช็อตตี้เนี่ย
ผมก็ว่าอยู่เสียง โอ้มีหน้าล่ะ
โชค เออร์ลินไฟฟ้า แกนทอง
ท่อท่อคาโปวิกนะครับ แบมแบมโบแบมโบตัวเดิมหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะตัวเดิมจากจากรถเลยมั้งเนี่ย แล้วก็ เขาใส่อะไรไปเพิ่มวะ น่าจะแรงเอาเรื่องว่ะ เอส พันคันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกันครับ สามหนุ่ม ฮัลโหลเราเพื่อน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 เราไปไปขับรถเล่นกันปะ
ครับ ได้
มีมีร้านกาแฟไหมแถวนี้เขาค้อกินเพื่อไม่ได้กินกาแฟ
ไม่น่ามี
มีร้านกาแฟนั่งปะ มีมีใครรู้จักสถานที่บ้างอะ มาหน่อยสิ ตุ้ยรู้จัก
ไม่มีไม่น่ามีไม่น่ามี
ตุ้ยรู้จักพอพอรู้จักร้านกาแฟแถวนี้ก็
สูงๆเลยอ่ะบนเขาสูงสุดเลย
หรือจะขึ้นไปดูไปดูเขาเหรอ
ดูเขาใช่
เอาเอาเนี่ยนะสปอร์ตขึ้นเขาเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
ได้
โอเค เอาเอาตามนั้นก็ได้มา <laughs> บอกโอ้เราก็บอกว่าสายแอบสายแอบตั้งนานแล้ว โอ้ พี่ก็บอกว่าสายแอบสายแอบตั้งนานแล้ว นายก็
โอเคโคตรเท่เลยติดตามแล้วพี่สองแสนสุดยอด
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ป่ะ เที่ยวเขาค้อกันเรา วันนี้
ไป
ตามมา
หาเรากัน
ไปเลยไปเลย ใครใครนำแล้วช้าหน่อยนะ พี่ขับยังไม่ค่อยนั่นเลย
โอเค
ตุ้ยอยู่ไหนนี่
ไปแล้วพี่ ไปแล้ว
เอ็งอยู่ไหนตุ้ย
เอานี่ไงตามจุดมา ออกมาแล้วตามเพื่อน
ข้างนี้เลยใช่ไหมข้างหน้าเลยใช่ไหม
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
โอ้มันจะไปไหนเนี่ย
ทางไงตามหาตรงมาเลย
แรงเกิน โอ้ ท้ายรถ แล้วตรงไปเลยป่ะ
ใช่นี่ตรงร้านปืนเนี่ยมีร้านปืนตรงผมจอด
ไหนอะ
นี่ไงหันมาหันตรงจุดนะ
อ๋อครับ ผมน่าจะช้ากว่าเพื่อนแล้วเนี่ย มุมกล้อง GoPro นี่ขับลำบากมากเลยเว้ย ไปแล้วลั่นแล้ว โอ้โว้ยโว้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  แรงเกินเพิ่งขับครั้งแรก R1 แม่งก็แรงเกิน โอ้ยแซงว่ะแซง ดี บี อาร์ พันว่ะ แล้วคนนำทำไมแบบยึกยักอย่างงี้วะเนี่ยโอ้ เอส พัน
วนกลับมา
โอ้เฮฮะ
วนกลับมาวนวนกลับมา
วนกลับเพื่อนวนกลับ ตรงไหนขึ้นตรงนั้นเหรอ
ใช่
ได้ได้ได้
ผมมาเส้นทางมาแล้ว
ขึ้นตรงนี้เหรอ
ใช่แล้วพี่กิตตรงนี้เลย
ขึ้นไปแล้ว ซ้ายขวาวะเนี่ย ตรงปะ
ขวาขวา
ขวาอะไรของเองวะซ้ายนั่นนะ ไหนเนี่ยโอเคปะโอ้ยตายตุ้ยกูแรงเกินพิกัดเสีย
โอ้ย
เออใครพากูมาตัดไม้วะเนี่ย
เอา ขึ้นไปห้อง
เอาเรื่องว่ะ ไปดิ ไปดิ โอ้ก็มาดิ รอด้วยรอกูด้วย ทางไม่ชอบขึ้นทางดีๆละ ไปทางลัดเลยก็ได้ครับ ไปไปลั่นละ
เฮ้ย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  วนกลับมาวนกลับมามันเกิดมันเกิด
รถมันแรงน้องขี่บนทางรถไฟนี่นะ แล้วยังไง
ไม่ใช่ขึ้นมา
เอาเหรอ
อาจจะมีเส้นทางอ่ะพี่กิตเนี่ยเส้นทาง
ขอรัดได้เปล่า
มีเส้นทาง
โอ้ยอาวันกู สองหมื่นก็เอาเถอะสองหมื่นเอา ตุ้ยกูเสียบต้นไม้เสียบเชี่ย <laughs> รถกูละเออ รอดบ่นี่โอ้ยจะได้เห็นอย่างเนี้ย รอด้วยพ่อหนุ่มรอด้วยรอด้วยโอ้ต้นไม้มันเยอะ
ก็
เออ
มาแล้วครับผมโทษทีผมมาทางลัด
ขึ้นมาเส้นนี้เลยตามเส้นนี้เลย
โอเคโอเค ขี่มาบ่อยใช่ไหมเนี่ย ไอ้ตุ้ยนี่มึงสายไหนวะเนี่ยฮัลโหลโหล
เฮ้ยพี่กิตเฮ้ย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 
<laughs> มึงตกเหรอตุ้ย
โอ้ยแรงจัดประหลัดบอก
แล้วยังไงอะ
ไปตามตามเส้นนั้นไปเลยไปเลย
ตามเพื่อนไปใช่ปะ
ตามเส้นนั้นไปเลย
เดี๋ยวโอ้ใครบอกให้เอาสปอร์ตมาขี่อันนี้มันจริงๆมันขับรถผิดประเภทนี่ตำรวจจับ
เอาพี่กิตไม่เคยดูคลิปพวกฝรั่งแล้วมันเอารถไปขี่
โอ้ ยกูตก เอาได้เรื่องเอาเรื่องครับผมได้อยู่แล้ว
เอาเขาค้อจริงไหมนี่พี่กิตนี่เห็นไหม
อันนี้เขาค้อจริงว่ะเฮ้ย
ดูดิโค้งบนเขานี่เยอะเลยแต่สมัยยังไม่มียางมะตอย
โอ้มีการ ไปสิ นี่นะเอาขึ้นไปอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
สวยพี่สวย เอาเหอะสองหมื่นพังครั้งนี้แหละพังก็คือพังแล้วโอ้โหเห็นเพื่อนโดดวิ่งอยู่โน่นเลย เอาเอาเบรกอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว นี่มันเขาค้อจริงๆเลยเว้ยเฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนวะ เพื่อนอยู่ไหน
ตามเส้นขาวมาเลย ตามถนนดินแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไอ้เจ้าที่เดี๋ยวอุ้ย โอ้โหดูอ่ะ เอาเดี๋ยวขอถ่ายภาพแป๊บนึงแล้วกัน ไม่ไหวเลย โอ้ พากูขึ้นมาขี่อย่างเงี้ยนะ อ่ะ ไหนล่ะเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวจะต้องไปถ่ายภาพพร้อมกันนะสามคันน่าจะสวยอ่ะ
ให้ขึ้นมาเลยพวกผมถึงแล้ว
เชี่ย ได้เหรอ โอ้โหย โอ้ adventure เกิน <laughs> โอ้ย เอาดิเอาดิโอ้ยเบรกเบรกเบรกโอ้โหโอ้โหอยู่ไหนวะ ข้างบนเหรอยังไปอีกเหรอนั่นน่ะ
ใช่
มันมีร่มด้วยเหรอทหารโดดร่มเหรอ
นี่ไง นี่
จุดโดดร่มเหรอ
อ๋อครับผม
เป็นแหล่งเที่ยวใหม่เหรอแหล่งแหล่งท่องเที่ยวใหม่ โอ้โหชี้โคตรถึกเลยบอกเลยว่า R1 คันนี้โคตรคุ้มน้องๆ หูยถ้ากูตกลงไปจะเป็นยังไงนี่ มาแล้วมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ถ้าตกลงไปคือเรียบร้อยเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้เกิดอะไรไม่มีสายแอบอยู่ในแบบ เฮ้ยเบาๆเบาๆนี่มันหลุมศพพี่เลยเดี๋ยวเอ้ยมันหลุมศพเลยอะ
นั่นน่ะขึ้นมาทางนั้นเห็นไหมนะ
ขึ้นยังไงไปนู่นเลยเหรอ
เนี่ยตรงพวกผมอยู่
นี่มันบันไดนะเว้ย
ขึ้นมา
โอ้ yes
พี่ สวย
โอ้โห
อ่าเรียบร้อยเดี๋ยวรถหาย
yes เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอขอจอดแบบ เนียนๆกัน โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษโอ้ยเพื่อนเพื่อนรถนายล้มขอโทษ
หามุมถ่ายรูปป่ะพี่
ใช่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 ขอจอดถ่ายรูปหน่อยแป๊บ ว้าว เฮ้ยสวยว่ะ สวยสวย เอาละ โอเคว่า ไปเย็นหน่อยเพื่อนไปเย็นหน่อยไปเย็นหน่อย ตัวเย็นนิดหล่อๆนิดนึงนะ ว้า เรียบร้อยแล้วเพื่อนถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ถ่ายภาพแล้ว โอ้ข้างบนไม่ให้โคตรสวยเลยอะ คุ้มมากคุ้มมากกับการที่ได้ขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ บนเขาค้อนะครับเรียกไว้ว่า ใครที่อยากมาเที่ยวกับผมนะครับ อย่าลืมเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับ อย่าลืมเข้ามานะครับ ทักทายสายแอบด้วยนะครับ แล้วก็ ทุกคนนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่กิตด้วยนะครับ ก็ติดตามน้องๆด้วยนะครับนี่แล้วก็น้องๆน้องตุ้ยนะครับน้องตุ้ยมานะครับ แล้วก็น้องอะไรนะน้องภูมิน้องคุณน้องคุณเออ นะครับ กด เอาละครับไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปแต่งรถนะฮะแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้านะครับ อาจจะพาพวกเราไปเที่ยว อีกหลายๆที่เลยนะครับ ทุกคนไปแล้วครับคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์ครับแกแกแกทุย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  บาย
เจอกันนะครับผมทุกท่าน
เจอกันนะครับผมทุกท่าน